โอ้ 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 โอ้ย โอ้ เอ้ย เอ้ย บ่ได้เกิดดอกแมคโครแบบนี้ อ๋อ เอา เดือยหมูบ่ได้ยังเนาะ เอา เอา โอ้ โอ้ย เออ โอ้ย โอ้ย ต้นซ้ำคนก็บ่ยัง ให้แล่นเฮ็ดแนวนี้
ยังดี
โอ้ย โอ้ย โอ้ ถือว่าจักวิธีเซฟรถอยู่ เข้าท่า เข้าท่า
เติมหัวเชื้อก่อน
ถ้าเป็นกี่นาที มันจองกันไว้เด้ โอ้ เรียบร้อยเลย โหดแท้ สุดจัด โอ้ โห ไม่พักให้หายใจเลย โอ้ โหดมากครับ โอ้ย ศูนย์ให้แม่สิบ่ได้ตำฮอดเฮือนถิ่มพุ้นเว้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ช่างเอี่ยวก็ช่างเอี่ยวเถาะเว้ย หมอนี่ก็คักกว่าช่างเอี่ยวอยู่พู้นแหล้ว เออ โอ้ย โอ้ ดีบ่ถืกอัน สุย เกือบใส่กอก นิดเดียว มันสุยขึ้นมาแม่นบ่
เออ สุยขึ้นไปเลย
มันสุยขึ้น มันสุยกองพอดี
ย่านเหล็ก
เอา เอ้ย เอ็ดเข้าไป โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้